ตัวนี้นะคะ เครื่องวิเคราะห์นะคะ โปรแกรมเป็นโปรแกรมภาษาไทยใช่ไหมช่างบอย
ใช่ครับใช่ครับเราเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมเปลี่ยนภาษาได้ครับผม นะครับกดนี่ครับมีภาษาเราเปลี่ยนได้นี่ครับ เข้าสู่ระบบนี่เรามีอะไรมีบอกอยู่ทุกอย่างครับผม
เครื่องตัวนี้นะคะจะทำให้ช่างนะคะทำงานได้เร็วขึ้นรู้ปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรวจสอบปัญหานะคะ
สามารถปรับความถี่ ความเร็วความช้าได้ด้วยตัวเอง
ตัวนี้ใช่ไหมคะช่างเอ็ม
นี่นะครับเราจะเอาช้า
มันว้าวมากเลย นี่ปรับช้าปรับเร็วได้นะคะ
ถ้าสมมติว่าในพื้นถนนเราปรับความช้าแล้วมันยังไม่เจอสาเหตุเราก็หยุดแล้วก็เพิ่มความเร็วของการสั่นสะเทือน เพิ่มความเร็วของการสั่นสะเทือนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าประมาณนี้มันจะเห็นสาเหตุไหม
ค่ะ